ครับวันนี้เราจะมาฝึกคลาส Hatha Flow นะจุดประสงค์ในการฝึกคลาสวันนี้หลักๆ เราจะฝึกเพื่อเปิดข้อต่อสะโพกนะครับนั่นก็เลยเรียกชื่อคลาสสั้นๆ ง่ายๆว่า Happy Hips นะครับเดี๋ยวเริ่มการฝึกกันเลยนะครับเราเริ่มที่ท่านอนหงายลงไปที่เสื่อ แผ่น้ำหนักกลางกระจายให้เต็มฝ่ามือเลย ส้นมืออยู่ใต้หัวไหล่ เข่าอยู่ใต้สะโพก เก็บหน้าท้องประคองสันหลังไว้ เดี๋ยวนั้นให้ตำ demo cat cow ให้ดูรอบหนึ่งนะครับ หายใจเข้าเราจะโด่งก้นขึ้นเล็กน้อย ยืดแผ่นอกไปด้านหน้า ยังคงเก็บหน้าท้องประคองหลัง สังเกตว่าหลังจะแอ่นตัวอย่างสวยงาม beginner บางทีเราอยากจะหักกระดูกคอขึ้นมาคือเราเงยหน้ามากเกินไปนะครับ อย่าทำอย่างนี้นะ ยืดกระดูกคอออกไปยาวๆ ให้แนวของกระดูกคอเปิดไปตามแนวของสันหลัง หายใจออกมาแล้วเก็บคาง โค้งสะบักม้วนก้นกบ หลังจะโค้งกลมนะครับ เหมือนแมวกำลังโกรธจัด สังเกตว่าก้นกบจะยืดไปหาเข่านะครับ ปูดสะบักขึ้นมาเล็กน้อย จมซี่โครงเข้าไปหาเบ้าสะโพก และทิ้งศีรษะลงตามธรรมชาติ แขนและขา grounding ตลอดเวลา เริ่ม flow นะ หายใจเข้าโด่งก้นขึ้น อันแผ่นอกยืดขึ้น เงยหน้าเปิดไหล่ ดีมาก